เข้าเต็มเนี่ยมีไม้ไก่กุ๊ก
อาจารย์ครับรักนอกรักในนี่เขายังรู้อีก
รู้ รักใหม่รักเก่าก็รู้อีก
อ่า
รักยังไม่ถึง100 ปีเขาก็รู้เนี่ยเพิ่งขึ้นมันยังอยู่รวมกันมันเพิ่งมาทำความร้อนแตกแตกไปหาเนี่ยมันประมาณ50-60 ปี
ครับ
ถ้า100 กว่าปีมันก็ขึ้นที่หนึ่งหนาและมี คาร์บอนหมายว่าอากาศมันดันออกมาน่ะเป็นรูเล็กๆเล็กๆตามเนี่ยตามรูเนี่ยจะเป็นรูดันออกมาว่าอันที่ดันออกมานี่เห็นไหม
ครับ
มันดันมาเพราะว่า ข้างในมันดันออกมารักมันเลยก็ต้องหลุด เพราะว่าเขาได้อายุ100 กว่าปี
ครับ
แต่พระใหม่เต็มๆน่ะ เรียบร้อย
ให้ระวังไว้
ระวังไว้เลยดูเอาเนี่ยผมได้ทอง เนี่ยมาแต่ลงเนี่ยไม่เหมือนกันนะมาจากคนละที่นะ
ครับ
มาคนละที่
มาคนละที่นะมาจากปทุมธานี
อืม
อันนี้มาจากกำแพงเพชร
อืม
อันนี้มาจากปราจีน